กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame อยู่ผมนะ ตัว limited มาแล้วนะฮะน้องเอริ หรือเออถูกต้องแล้วนะ ก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมด้วยนะเล่นยังไงสำหรับผู้เล่นใหม่นะแจกเยอะไหมเกินหรือเปล่านะประมาณนี้ก่อนจะไปดูนะฮะใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมเลย store ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves เซโตโรคาบาว พับจี Free Fire อาร์ วี Mission ทุกวันของใครจะเลือก Genshin Impact จักรวาลและนอกล็อกทุกเวอร์ชัน Summoner War ทุกเวอร์ชันเนี่ยเซนเซีย อี เอ็กซ์ อีเทเรียรีสตาร์อีกเยอะแยะมากมายฝากด้วยสำหรับ ซี โอ เอ นะรับเติมทุกแพ็คเลยนะฮะแพ็คเล็กแพ็คใหญ่เกมนี้ก็เป็นเกมยอดฮิตภาพสวยนะแล้วก็มีคลาสใหม่มาเรื่อยๆมีมี collab มาเรื่อยๆนะฮะก็ไลน์แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้เลยสงสัยเกมไหนถามแอดมินได้เลยครับลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะฮะ เติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up ไม่มีการ refund แน่นอนนะฮะ กิจกรรมมาแล้วนะผมได้เปิดตั้งแต่ตีสี่นะฮะ ตีสี่ตูมก็มาแล้ว ผมก็เปิดสิบ roll แรกก็หน้าซีดเลยนะไม่ไม่มา ยี่สิบ roll ก็หน้าซีดนะฮะสามสิบ roll มาสองตัวนะค่อยยังชั่วแล้วก็พอได้แล้วผมก็จะหยุดนะผมก็จะเปิดแบบสไตล์ไต้หวันเนี่ย store ไต้หวันพอได้แล้วก็ต้องหยุดนะฮะ พอเปิดทะลุไปแล้วเดี๋ยวมันจะไม่มาเนาะ ก็ใช้แค่หมื่นห้านะฮะ อันนี้ซื้อได้หกสิบใบนะฮะ เนี่ยกดซื้อตรงนี้ได้เลยนะ มันจะซื้อได้หกสิบใบนะฮะหมื่นห้าที่เหลือก็ไม่ได้ก็ต้องเติมเอานะฮะ ใครมีตังค์เยอะๆก็นี่เลยแพ็คใหญ่ สามพันเจ็ดร้อย เลยนะผมนะ ได้ทั้งเพชรทั้งตั๋วนี่ ห้าพันนี่เกือบแลกได้หนึ่งตัวเลยนะ เออมันจะใช้แต้ม หกพัน นะฮะเห็นไหม อันนี้เหมือน store ไต้หวันเด๊ะๆเลยครับ อันนี้ต้องเอาอันนี้ก่อนนะ หกพัน แต้มนะฮะ ทำกิจกรรมไปเรื่อยๆ ก็ลองมาเปิดดูนะจะได้ของตามซ้ายมือด้วยนะแล้วก็ กิจกรรมยังไงบ้างนะ อันนี้ที่ผมบอกไปเนาะ ก็พยายามอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใช้น้ำยาตรงนี้นะครับผม ปาธรรมดาไปก่อน นี่ ให้มันถึง อันที่สามก่อนแล้วค่อยใช้น้ำยานะ เพราะถ้าใช้เลยมันจะ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะไอ้นี่หรือเปล่า เนี่ยถ้าลองใช้นะ นะ เพิ่มความเร็วเพิ่มความสูง อย่างเงี้ย สี่สิบแล้วเห็นไหม ห้าสิบ ก็ได้แค่หกเมตร เดี๋ยวเพิ่มความเร็วไปด้วย เนี่ยเห็นไหมหมึกไม่พอเวรกรรมนะผม <laughs> เออให้มัน balance กันนะเพิ่มความเร็วให้มันพุ่งด้วยนะครับความสูงก็ ย้อยๆไป ได้ประมาณนี้ครับ ก็จะมีเหมือนเบสบอลแหละเบาง่ายยากเนาะฝั่งนี้ก็บับบับเอานะจะได้ของตรงนี้นะผมเนี่ย นะ ห้าสิบเมตรบอลเบาสามร้อยเมตรพันเมตรเนี่ย ก็ค่อยๆเล่นไปเนาะเพิ่มน้ำยาให้มัน balance ด้วยนะอันนี้หมดแล้ว ค่อยว่ากัน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสนามฝึกต่อสู้นะฮะอันนี้เราจะท้าสู้กับบอสนั่นแหละนะครับผม ส่วนอันนี้ก็ เนื้อเรื่องนะฮะ ผมเคยเล่นสโตโนถึงสามนะ ก็กดเข้าสู่เนื้อเรื่องก็จะได้ของมาครับผมแต้ม ที่เอาไปแลกนะหก หกพันแต้มเนาะ นี่แล้วก็แลกเอานะผม เอาให้หมดเอาให้ทุกเม็ดนะฮะ นี่ได้ใบกระชามาอีกตั้งหนึ่งใบนะ คือปกติยี่สิบโลมันต้องมาแล้วแล้วก็คนดวงดีเปิดสิบใบก็ต้องมาอะไรเงี้ยแต่ของผมสามสิบใบนะครับ มาสองตัวในโลเดียวกันสามตัวเลย มันมีหลุดเลทด้วยนะไม่ใช่มันไม่มีนะมีนะ เออมันมีหลุดเลทด้วยนะครับผม ก็เล่นไปเรื่อยๆอันนี้ก็เห็นไหมพอผมทำดาวได้แล้วก็จะได้อีกสิบใบนะครับ นี่ ทำดาวได้อีกก็จะได้ยี่สิบใบนะ อันนี้ทำดาวก็ได้สามสิบ อันนี้จะเป็นชุด costume นะฮะส่วนสายเติมเอาให้เป็น ดาวลุ้งเลยนะครับผมเนี่ย ต้องใช้หินอันนี้ในการอัพด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ค่อนข้างจะแรงเนาะ แล้วก็คู่มือเติบโตก็อันนี้แหละนะฮะ เสบียงก็อันนี้แหละนะฮะไว้แรกนะครับผม ได้มาพันหนึ่งแล้ว ของขวัญซากุระ เดี๋ยวก็จะได้ตามวันนะ นี่ฮะแต่แพ็คสายเติมจะได้แบบนี้เลยนะผม ห้าร้อย ก็ประมาณนี้กิจกรรมไม่มีอะไรมากก็อยู่ที่ ปาเบสบอลนะฮะ กับสนามต่อสู้ก็ท้าสู้คนนี้แหละ น้องเอลินะฮะ ผมพยายามเปิดหาแท้งให้ได้อีกสามดาวแล้วค่อย เอาฮิวออกนะฮะ ดาบผมได้มาสองดาบแล้วนะฮะดาบขี้กับดาบดูดเลือดนะฮะ ก็ไม่มีอะไรยากครับกิจกรรมนี้ ทำดาวได้ก็จะได้สิบใบฟรีเนาะแต่ใส่ใครไม่ได้สามดาวนะฮะ ตอนสโตนอผมได้สี่ตัวเกือบเกือบสี่ดาวได้อะ เออกิจกรรมมันหมดก่อน เออแล้วแต้มผมก็แลกไม่ทันนะหกพันแต้ม รู้สึกมันจะให้มาเป็นเพชรด้วยนะ ไม่รู้อันนี้จะให้มาเหมือนกันหรือเปล่า ผมก็ใช้ทีมเนี้ยไปก่อนนะ อันนี้เต็มแล้วก็ต้อง ต้องเลือกเอานะ จะเอา damage ลด buff หยดน้ำฮิว อ่าโล่นะฮะ แต่เวลาน่าจะหมดก่อน นี่ใกล้แล้วส่วนใหญ่ผมก็ใช้ไฟตลอดอะ โอ้ยอย่างนี้ต้องใช้ฮิวแล้ว เฮ้ยใช้ไม่ทันตายก่อนด้วย <laughs> ไม่ได้ว่ะ เฮ้ยเปลี่ยนไม่ได้เหรอ เดี๋ยวนะ ทำไมมันใช้ไม่ได้วะ หลังจากได้รับตอร์ปิโด หยาดฝนสีหม่นสามารถเปิดการล็อกอาเขตได้ อ๋อ ไม่เป็นไร ไปเรื่อยๆ เนี่ยก็ประมาณนี้ครับผม ก็ลองมาเล่นดูกิจกรรมดีๆแบบนี้ก็ไม่ควรพลาดก็ขอให้โชคดีนะ ในเรื่องเปิดกาชาแล้วกันนะ เล่นง่ายๆปาเบสบอล balance น้ำยาดีๆครับผม หลังจากได้รับตอร์ปิโดพายุ ก็นี่ไม่ใช่เหรอวะ สามารถใช้การปลดล็อก อยู่ในพื้นที่แปรธาตุแล้ว ไปเล่นไปเรื่อยๆ ตามจริงเก็บก็ได้นะเก็บเป็นลุงเลยก็ได้ เดี๋ยวดูก่อนถ้ากดสกิปข้ามจะเป็นยังไงฟึบ อ่าได้มาอีกร้อยหนึ่งคือถ้าตีได้ยิ่งสูงก็จะยิ่งได้แต้มอีกมาอีกด้วยนะครับอันนี้ผมได้แค่นี้ สี่บวกเนี่ยก็ของรางวัลตรงนี้ รับไปอีกปืดเลย ทุกวันน่ะ เนี่ยเดี๋ยวเราตีขึ้นได้เรื่อยๆเพราะพลังเราจะขึ้นได้เรื่อยๆเนาะ รางวัลก็มาแลก ประมาณนี้ ก็เอามาลองเล่นกันแล้วกันนะฮะผมก็ได้มาแล้ว ผมจะลองเปลี่ยนทีมเรื่อยๆดูเอาแล้วกัน เพราะว่าไอ้แทงสายสัมพันธ์กันด้วยเนาะ ก็ประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม